ไปแล้ว
อ่ะสวัสดีพ่อสวัสดีพ่อเมานะครับ คือเขาเขาฮักเขาเนี่ยแท้พ่อเมาไหม
เออ
คือสุดยอดเถอะวะคือเขาสูงวัดถึงพ่อเมาเนี่ย
อืม
ให้แต่ต้องงวดเด้อพี่น้องนะครับห้าสี่ห้าแปดห้าหกนะครับ ออกแปดห้านะเด้อพี่น้องเลขเอาตัวกลับเนาะสำหรับพ่อเมานะครับเบิ้งนะครับรู้สึกว่าเพิ่นใครให้เขาเกือบสูงงวดเด้เนาะ
แม่น
บางครั้งก็ไปเขาช่องอื่น
เมา
บางช่องก็เขาช่องหมารวยแม่ตุ้ยจังซี่นะครับก็ถือว่าเพิ่นนี่ให้เลขเขาสูงงวดอยู่สำหรับพ่อเมาเนาะครับ อืมเฮาก็ตามกันต่อเลยเอาต่องวดด่วนๆเลย มี FC เพิ่นทวงมาให้ได้ว่าพ่อเมานี่ให้แม่นต่องวดให้เพิ่นให้เลขต่องวดเฮาจำไว้เพิ่นว่า อืม
มันก็เป็นพึบๆกล้องผู้ใดเฮ็ดหยัง
เออบ่แม่นดอกปกติอยู่เออ
ติ บ่ทันโดนกับพึบสร้างมันเถอะ
เอานะครับ ก็ถือว่า
สร้างมัน
สุดยอดดีนะพ่อเมาเดี๋ยวให้พ่อเมาเขียนเลขให้คือเก่าสามตัวเด้อพ่อเมา
สร้างมันให้มันอยู่
อืม
บ่หลายเด้อ
ครับ
เอาหลายตัวมันซื้อน้ำบ่ไว้ได้ FC
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวไหน
ไว้ก็แล้วแต่พ่อเมาแล้วก็สูตรของพ่อเมาแล้ว
เดี๋ยวตัวใด
อืม
อ่านะครับพ่อเมากำลังเฮ็ดเด้อพี่น้องเบิ่งนะครับกำลังเขียน อืมกำลังขมักเขม้นอยู่
อืมอืม
อืม
แปดหก
อย่าหลายตัวสามตัว
ห้าหกห้าเจ็ดอืมอืม
สามนั่นบ่
เออสี่เจ็ด
แปดหกห้าเจ็ด
อืมสี่ห้า
อ่ะ
แปดหก
ทำนี่ละมันหลายตัว
ห้าหกห้าเจ็ดสี่เจ็ดสี่ห้า
ห้า เจ็ด ห้าห้าห้า
เออ ห้าหก
ห้าเจ็ดสี่เจ็ด
ห้าหกกันนี่ห้าหก
แปดหกนะ เอาห้าหกติ
ห้าหกแล้วว่าห้าหก
เห็นว่าพญาเมาโอ้
ห้าหกห้าเจ็ดสี่เจ็ดสี่ห้า
เขียนทับเมียห้าหกห้าเจ็ด
เออ
หกห้าห้าสี่ก็ได้
สี่เจ็ด
เออ
สี่เจ็ดแต่แม่นอีหยังอีกบ่
ตัว
สี่ห้า
เอาหกห้าห้าสี่นะ
สี่เจ็ด สี่เจ็ดสี่ห้ามันสิเอาตัวอันใดอีกบ่
เออ หกห้าสี่
เอาหกห้าห้าสี่เอาคือสิหลายแท้เอาอยู่ติ
เดี๋ยว
เอาซื้อกลับนั่นไหม
โอ้กลับเข้ามาแล้วเอาเรือกลับไปซื้อเขาบ่ต้องเก็บกลับ
บ่
เออ
ก็ได้
บ่ต้องกลับดอก
หกห้าห้าสี่
เออคนพิเศษให้เราเด้อนะครับต้องงวดเนาะพ่อเมาเนาะ
ห้าหกห้าเจ็ดสี่เจ็ดสี่ห้าพอแล้วเนาะ
อืม
พ่อเมาให้ต้องงวดได้เด้อเนี่ย
สี่
เอาคนนี้วันนี้หามนี่พี่น้องนะหามมาท่านเลยได้ซี่คู่เลยก่อนเนี่ยว่าเป็นหยังเนาะซี่คู่ก็บ่หลายดอกไปเสียเราเขียนไปเราเขียนจะสามคู่เลยแล้วเราเขียนสี่คู่เอานะครับก็เรียกงามอยู่ถือว่าพ่อเมา
หกห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้าสี่โอ้ยสี่ห้า
เออ
ห้าหกห้าเจ็ดสี่เจ็ดสี่ห้า
ห้าหกห้าเจ็ด สี่ห้า
ถือเงินมาเอาเลยเขียนถือเงินมา
เออ เอาเขียนถึง
มักตัวใดก็โม
มักตัวใดบัดสี่เด้อมักตัวใด
ห้าหกห้าเจ็ดนี่
โอ้มาหาหกหาเจ็ด
ห้าหกห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ว่าไปไกลตัวนี้เนาะ
ห้าหกห้าเจ็ด
ว งแม่ สี่เจ็ดสี่ห้า
ห้าหก
อืมเน้นนั้นสองคู่เนี่ยบ่
ห้าเจ็ด
เออ
อืม
ตามภาษา
สี่หลักแปดตัว
อ่า
หมุนเลยพุย
อ่า
สี่หลักแปดตัว
เขียนผิดขี้คร้านลบ
เขียนไว้ก็ได้ตัวแม่ตุ้ย
ฮะ
เขียนไว้ก็ได้ตัว
เขียนใหม่มันสิวงเขียนหน้าใหม่
เขียนไว้ตัว เออ
มันสิหลายโพดเอาไหม
สี่ห้าเจ็ดสี่เจ็ดสี่ห้า
เออ เดี๋ยวรอแม่ตุ้ยเขียนไว้เนาะนะครับ
เดี๋ยวอย่าฟ้าว
อ่าเขากระทายไปเลยละเดี๋ยวเขียนรถเจ้าอ่า นะครับเนี่ยเมาได้หยังเขากินว่าหันเนี่ยกินหอมยัง
ได้ผัดผัดหมู
ปันหมูเนาะซื้อมาได้ใส่ล่ะ
ซื้อมาจากร้านนั่นยายนุช
ยายนุชบ่
เออ
โอ้นะครับเพิ่นไปซื้อมาแต่ยายนุชพี่น้องเอ้ยกินของแต่แซ่บแต่แซ่บเลยเพิ่นไก่เถือกพี่น้องเพิ่นได้ชมมาน้ำพอเมามาเนาะเนาะ
อื ม
ห้าหก
เพิ่นได้ชมมันอย่าลืมพอเมาเด้อนะครับส่งค่ากาแฟอะไรเนาะพอลี่เนาะ
โอ้
แม่นแม่น
ส่งค่ากาแฟค่าขนมเราเนี่ยนะครับ
แค่ค่าขนมไปหยัง
อืมเพิ่นไงซึกว่าให้ซื้อกระสุงวดแล้วพอเมาน่ะ
ห้าหกก็เจ็ดสี่เจ็ด
แต่ว่ามันให้หลายช่องเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
บางที่ก็ไปเขาช่องอื่นนะครับ
มีน้ำแดงกินบ่น้ำน้ำสังนี่
งวดนี้
บ่บ่มี
บอกว่าเงินเงินเงินถึงเรียกกันนั่งกินน้ำแดง
เออเบิ่งเงินไปแล้วบ่มีเงินเลย
อันนี้ท่านไหนเงินอยู่
อืมเงินแล้ว
อ่า
ถามกินน้ำแดงบ่ทันนั่นอยู่
เออไงท่านถึกไงท่านถึก
พฤหัสที่สิบเจ็ดเมษายน
ตุ้ยก็ว่าถึกเดี๋ยวมื้อมาเลยเลี้ยงดอก มันอยู่ทงน้ำมีน้ำ
หกแปด
น้ำมีน้ำขายได้เนี่ย
ที่สี่ที่สิบแปดเมษายนหกแปด
อืม
เสาร์ที่สิบเก้าเมษายนหกแปดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเมษายน
เด็กแล้วก็ว่าหลายคนออกมาเมาคือหมูงวดนี้ซุมือเราให้หน่อยเด้เพราะว่าคุ้มขอเราจะได้หน่อยตัวเอามันต้องว่าหลายอืมนะก็ตามนี้เนาะไม่ตื่นนะ
อ๋อเดี๋ยวแล้ว
เอา
นี่เอากล้องคือตั้งไว้ทางมันติ
เออนะครับ
บ่ได้ปิดเด้เป็นหยังบ่
เออนะครับ
อือคือจั่งได้หลายนาทีได้สี่
ก็ตามพ่อเมาเลยล่ะเวิ้งนะครับเว้ย
อิหยังคือบ่
เบิ่งอ่านหนังสือของเราอ่านหนังสือบ่ธรรมดาเด้อืม
ส่องเบิ่งกันไป
สมเราเก่งเลขแม่นอยู่พ่อเมาน่ะเบิ่งทาทางการอ่านหนังสือเราตัวหนังสือเราก็งามเด้ถ้าว่าแม่นคนเขียนหนังสือขี้ลายเด้อพ่อเมาไม่ตุ้ยได้ยินดูๆนี่ซื้อว่าเราเข้าสู่งวดได้เนาะแม่นบ่
อืมแม่นแต่ว่าเพิ่นให้แต่ละคนสิบ่คือกันเดะเนาะ
อืมให้เพื่อกันเนาะบางคนก็สิให้ผู้หนึ่ง
มื้อ
เออ
มื้อนั้นทายเลาให้อันนั้นแหม
ให้ผู้หนึ่งก็ให้ผู้หนึ่ง
มื้อที่ว่าทายเลาให้57 47
เขาอยู่นี่นี่นะครับ
งวดนั้นเพิ่นให้อั่น
ไอ้
57 47เพิ่นให้บ่คือกัน
เออเออ ครับผมอ่ะเสียดายเนาะ
เลาให้บ่คือกัน
ให้บ่คือกันเฮาก็เบิ่งเอามักนำผู้ใด
อือแล้วแต่ผู้ใดสิมีดวงจ้ะ
หาคนเพิ่นก็ให้ฮอดสามตัวตรงหมดเด้ย่างหาบอกในบ้านหาเที่ยถือคนยกบ้าน
วัน
เออ
เป็นจั่งซั้นพ่อเมาน่ะ
งวดนั้นบอกผู้ใดก็เลาบอก00คนว่าอั่น
เออ
00นี่ยังเป็นบ้าติออกอีหลีแหม
เอาอย่างนี้นั่นมันเป็นจั่งซั้นพ่อเมาน่ะ
คนเว้าให้เลาว่าเลาเป็นบ้าแต่ว่าออกอีหลีเดะ
ครับดูถูกเราบ่ได้เด้นะครับ
ออกอีหลี
เอานะครับเบิ่งมันคักพี่น้องเรียกพ่อเมานะครับเพิ่นให้มาห้าหกห้าเจ็ดสี่เจ็ดสี่ห้านะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าเน้นเนี่ยห้าหกห้าเจ็ดเด้อนะครับกับว่าแน่อาจจะออกบนออกล่างอะไรเนาะไม่ตุ้ยแม่นวะ
แม่นอยู่
สำหรับในทางพอ
ก็บอกได้บ้านว่ากันเจ็ดสองเจ็ดสาม
ติ
อืม
เจ็ดสองเจ็ดสามมัน
อ๋อ
เออเอาสำเนียงพอมาไม่ใช่ไร อ่านะครับเจ็ดสองเจ็ดสามว่าเลยเด้อนะครับพ่อเมาเอาเบิ่งฮักพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับ มีคนบอกอยู่ว่าพ่อเมาเนี่ยให้ซื้อน้ำตองวัด
โอ้โอ
เลขตองวัดเราแม่นนะครับ
้
ส่วนใหญ่ก็จะแม่นเลขตองวัดนะอืมเขาก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งไว้เด้อนะครับผู้ใดมานํก็ลองไปซื้อหาลอตเตอรี่ไว้นะครับ แล้วก็เน้นหาหกหาเจ็ดสี่เจ็ดสี่ห้าประมาณนี้เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
อือเลาไปแล้วบัด
จะไปใช้เราบ่เนี่ย
นั่น
กินน้ำ
กินน้ำวัดกินน้ำวัดโอ้
กินน้ำแล้วมาใหม่เด้อมันบ่ทันนั่นอยู่หัวแต่ได้หก
เออนะครับ
กินน้ำในหั้นติอันนี้เราไปกินน้ำ
ถือว่าเราก็สุดยอดที่ดอกของเมาเนี่ย
กินแล้ว
ให้น้ำได้ก็ยังแม่นอยู่อืมเอาก็ตาม ตามไว้มักตัวใดก็ต้องซื้อน้ำเนาะพอลี่เนาะ
แม่นแม่น
นั่งลงถ่ายทันแล้วอี
อืม
เมา <laughs> เลาบ่อยู่นิ่งๆเด้อเลาสิย่างตลอด ต้องได้อ่อยเลาไว้ตลอด
เออนะครับกินข้าวแล้วเพิ่นก็ก็จะเป็นรอจักหน่อยนะอืมรอให้เราบ่ปกติเราก็สิเป็นอีกแบบหนึงเด้แต่สิเว้าวับๆๆไปจักหน่อยเนาะแต่ว่าช่วงช่วงเราเว้าบ่ปกติเราสิแม่นเด้เลขนะ
อันนี้ปกติอยู่เดะแม่นเนาะ
อันนี้ปกติก็ก็เขาคือกันให้เราเขียนให้ส่วนใหญ่เลขเขียนเนาะสิแม่นเด้อันเฮาเขาหันนี่เพิ่นเลขเขียนคือกันเด้เราเขียนให้แบบนี้ล่ะ
อ๋อ
อืมก็ถือว่าสุดยอดของเราอยู่สำหรับพ่อเมาเนาะอืม ตามต่อเลยพี่น้องเอ้ยนะครับสำหรับพ่อเมาคนพิเศษนะครับ
กล้องกล้องมันก็เป็นบึบ
ถือว่าเรียก อืม
แจ้งมาแล้วก็บึบมันเป็นจั่งซั้น
เรียงครับอืม
แต่ว่าไปอีกแล้ว
อ้าวอาจารย์เขาก็อยู่นิ่งเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ ย่างดูแต่มันไปแล้วบ่
อ่า อาจารย์หากิมเขียววะกินของไม่นะครับไปสละอาจารย์เนาะ
เออเลาย่างไปแล้ว
ไปเรียกปกติเพิ่นดอกนะครับอ๋อเดี๋ยวสูบยาเพิ่นจ้าว่าฟรีว่ามักยาสูบ
เออเพิ่น เออเพิ่นสูบยา
เลยไปสูบไกลนะครับ
เพิ่นนี่เพิ่นย้านพ่อใหญ่ลีร้ายเลาเลาก็ว่าพ่อใหญ่นี่เคยร้ายเลาน่ะสูบยาไปไกลไกลไกลๆเออเลา
เออ เออ
โอ้ยคนมียาสูบ
คนมีมารยาทเด้
เออเลารู้จักอยู่
อ่า คนมีมารยาทเด้
เลาย่างหนีเลาเลาสูบแล้วนี่
แล้วจับให้เราจักเราสิไปรถนะ
เพราะว่าสูบแล้วนี่คนร้ายเลานะหนีไกลไกลคิวเลาก็ไป
อืม
แปดนาทีแล้ว
อ้าวไฟมันไม่เกียดแล้วบ่เนี่ย
น่ะเบิ่งส่องเบิ่งน้ำมัน
อ่านะครับ
เอ้าคิดบ่ออก
ก็สุดยอดอยู่ฮะโชว์อีกเช่นหนึ่งเนาะสำหรับในทางความเมาเด้อนะครับต่องวดเลยหาหกหาเจ็ดสี่เจ็ดสี่ห้านะครับในวันนี้ให้โชว์ให้มันน้ำพอเมาเด้อนะครับสำหรับเลขต้องงวดของเราแม่นๆนะครับ มักจะแม่นเลขต้องงวดนะพี่น้องนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับเพื่อนมักไว้ได้ก็เรียกเอามักหาซื้อหาลอตเตอรี่ไว้เด้อนะครับสำหรับแนวทางของน้ำเมาคนพิเศษ วันนี้ก็ถือว่าเราให้สามตัวเขาเขาเต็มๆเลย วันนี้นะครับ สุดยอดดีนะครับสำหรับพ่อเมาอืมอ่าคิดเล็กไปเป็นไง